สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่จะเอานับน้ำนะคะ
ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับมีการรับน้ำนะครับเนาะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อนะครับ
น้ำก็ยังเหลือเยอะนะคะเนาะ คงจะไปลงได้อีกหลายจุด
สนุกไหมแม่
สนุกแล้วเหนื่อยแล้วตอนนี้
เหนื่อยแล้ว
จ้าเหนื่อยแล้วตอนนี้
ฮัลโหลครับอันแม่อุไรบ่ครับ แม่อุไรผมอันที่ยูทูบเบอร์ของลุงพลป้าแต๋นเด้อ อันแม่บ้านตอนนี้ผมอยู่บ้านบ้านกุดหัวช้าง บ้านแม่นี่ที่ตั้งเต็นท์ตั้งเสียงไว้บ่ โอ้
นี่ก็กำลังนับนะคะ ว่าจะเอาไปกี่ชุดนะคะเนาะ
แม่ แถว แถวบ้านแม่น่ะมีอีกจักบ้านก่อน บ้านติดกันนะแม่บ้านหอยหอยกั้น ถึงบ้านแม่บ้านบ้าน
เอาลงจากรถหกล้อนะคะ เพื่อที่จะใส่รถกระบะ ไปนะคะเนาะ เพื่อที่จะได้สะดวกสบายนะคะ เหลืออีกครึ่งรถนะคะ
ครับ เอาเอาจังที่บัตรบัตรนี้ผมที่ออกจากบ้านนั้นรถหัวช้างเลยผมโทรหาแม่เด้อ ครับแม่แม่มีเบอร์อันผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่หนึ่งบ่อีกอีกบ้านหนึ่งนะแม่
ตอนนี้อยู่ในบ้านกุดหัวช้างอยู่นะคะ ชาวบ้านก็ไปซื้อน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะใส่เรือข้ามฝั่ง
อันนี้จะไปลงไหน เอารถทอยอีกไหม ทอยลง
แล้วก็ให้เขาเอาไปลงเลยไหมลุง แล้วก็ให้เขาเอาเรือไปลงเองเราเราไม่ต้องเข้าหมู่บ้านก็ได้
บอกเก้าแล้วเพราะว่า แล้วตรงนี้เขาไม่เอาลงมานะ ตรงนี้ไม่ได้ลงบอก
แต่ข้างบ้านข้างในเขาไม่ได้ออกมาเลยไงลุง ความจริงเขานอนเฝ้าวัวก็เอาลงไปให้เขาก็ดีเหมือนกันนะลุง ข้างในหมู่บ้านเขาไม่ได้เอามา มันก็ไปคุยดูสิว่า เราให้มอบให้เขาเลยอ่ะ
โอเคครับครบครับ
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เอาเป็นหยังตะกี้บ่ฮู้บ่คะ
บอแล้วปิดเน็ต
อ๋อ
เจ้าไทยข่อยเนี่ยเนี่ยเอาเอาข่อยไทยกับลูกกับเล่าเนี่ย
เอิ้นมาท่ายทำแม่
แล้วเมื่อนึงหมดว่า
เอิ้นมาท่ายทำแม่
ข่อยหัวตะมา
บ่เขาก็มาบ่
เอายังไม่แกงแน่ปะนั่นความบ้านข่อยเบิ้งนู่นน่ะ
บ่
ใส่ละเราไปใส่ละ
นี่เด้คนกำลังสิถามว่าเอาลงหนีอยู่บ่นะเพิ่นถาม
ว่ายน้ำมาลงอันนี้บ่มีกินนี่น้ำ
นั่นเด้บอกเพิ่นที่
บ่นี่ลงมาไว้นี่แล้วนี่
อืมเอาลงมาไว้กินนี่แหละเนาะ
ทั้งว่านี่น่ะใส่ละใส่เราไปใส่ละ
นั่นเด้นั่นยืนนี่น่ะ
เอาถ่ายรูปมันให้
บอกเพิ่นก็ได้บอกเพิ่นก็ได้
ลุงพลถ่ายรูปน้ำแน่ ไม่ใช่ว่าถ่ายรูปน้ำแน่เนี่ย ขอเพิ่นเด้อน้ำขอเพิ่นเด้อแล้วขอเพิ่นเด้อน้ำไหม
ลุง
เอาเอานี่เอาเอาตู้จะเปิดแล้วหลายก็ยังในตัวป้าแตนไหม
เอ๊ะป้าแตน
ป้าแตน
ซุปเปอร์นะ
น้ำข้าวตลอดเลยนะนี่
จ้าฝากช่องในเด้อค่ะ ช่องแม่ดากกอกนั่นให้น้องนั่นใคร นี่เออ
น้ำน้ำตรงนี้มีมีเขามาส่งบ้างไหมครับ
มาเรื่อยๆอยู่ลุงพลแต่ว่าพอเอามาแล้วคนก็ใส่เรือไปแจกใส่บ้านเลยมัน มาแล้วมาแล้ว
ตั้งกล้องมาหน่อยเร็ว ตั้งไม่ต้องตั้งขายามันหุบเข้าหุบออกตั้งขาตั้ง
ใส่ปะใส่ปะเต็นเด้
นั่นเด็ก
ใส่
นั่นนั่นเอาพักข้าทั้งหลังเอา เอา เอาลงละ
มาลุงพลเปิดหน้าก่อน
มาต่อแถวต่อแถว
เรียงเรียง
มา มา มา
มาครับแม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยน โอ้มันลอยหมดแล้วเนี่ยมันลอย
มันลอยหมดแล้วเนี่ย
ลอยแล้วเนี่ย
มันลอยหมดแล้วนั่นนี่
เอาเอาเข้าไป นั่นเลย เขาเขานับแล้ว
พอแล้วแล้วยัง
เอาเข้า เท่าไหร่แล้ว
เอากี่เอากี่โหล
พอยัง
เอามาสิบแพ็คมา
สิบแพ็ค
แพ็คสิบแพ็ค
พอแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วแถมให้อีกสอง
หมดแรง
แถมอีกสอง
หมดแรงค่ะหมดแรง
เอามาที่เอาลงมา
ลงแล้วก็มาเลยจ้า
เอาสอง
ใส่ปะเต็นแล้วอยู่ไหนบ้าง
นี่นะคะก็มอบให้นะคะเขามานอนเฝ้าวัวอยู่ในเต็นท์นะคะ
โอ้ยพอเห็นหน้าลุงพลเนาะปิดแมสเนาะ เอาออกกันนะ มาบอกแม่แม่
ลุงพัน
ขอบคุณค่ะใส่ปะเต็นเนี่ยนี่
โอ้ย
ไหนล่ะแม่ ไหน ปะเต็นมาถ่ายรูปหน่อย
นอกเยอะหรือยัง ไม่เป็นไรครับไปเลยครับ ไปค่ะกระโดดมาค่ะติดตามช่องเพจบ้านนอกด้วยแล้วก็ช่องเส้นฮักกกอกด้วยนะคะตอนนี้ป้ากำลังอ่านให้ต้นฮักมาอยู่ห้าสิบแปดท่านนะคะ
พี่น้องนะครับในช่องของไทยบ้านนอกเด้อนะครับร้อยสี่สิบสี่ท่านไปช่อง
ป้าแตนป้าแตนฝากช่องแม่ดากกอกด้วยนะคะ
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเคลื่อนเคลื่อนรถน้ำลงเรือได้เลยครับ เพราะว่าเราจะขนของก่อน
จะไปลงเรืออีกเหรอคะ บอกคะ จะต้องลงเรืออีกบอกคะเนี่ย
ต้นฮักอารักขาให้หน่อย ขึ้น ขึ้นอารักขาให้หน่อย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ